นี่แกมีเครื่องบินปะวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเรียกใครวะ กูเหรอ มึงนั่นแหละเฮ้ย มาทางนี้ เฮ้ย มีเครื่องบินปะวะ กูจะไปโรงเตี๊ยมโว้ย กูจะไปหาเครื่องบินให้มึงจากที่ไหนวะ ฮะ หาเช้ากินค่ำ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังซื้อเครื่องบินนะเว้ย เฮ้ย ก็กูต้องการใช้เครื่องบินโว้ย คนเดินมาไกล อีก 500 เมตรจะถึงโรงเตี๊ยม กูเหนื่อยโว้ย กูต้องการเครื่องบิน เฮ้ย มึงก็ดูดิ อีก 500 เมตร มึงเดินแป๊บเดียวมึงก็ถึงโรงเตี๊ยมแล้วโว้ย ไอ้ห่านี่เฮ้ย ไม่เดิน กูจะเอาเครื่องบินโว้ย มึงพูดไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย โอ้ย ก็กูบอกว่ากูไม่มีเครื่องบิน กูก็เดินมา แล้วกูจะเอาเครื่องบินให้มึงจากที่ไหนวะ ฮะ นี่มึงพูดกวนส้นเลย อย่างนี้มันต้องมีเรื่องซะแล้วเว้ย เฮ้ย เปล่า ลูกเพจจัดเลยเปล่า ก็กูไม่มีเครื่องบิน มึงก็ขึ้นรถเมล์เอาก็ได้นี่หว่า เฮ้ย มึงจะเอาเครื่องบินทำไม แค่นี้เอง 500 เมตรนะ เคยได้ยินเลยวะ รถเมล์ลิเกตำรวจอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรรถเมล์ลิเกตำรวจวะ มึงพูดบ้าอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย รู้เว้ย มึงต้องหารถเมล์ให้กู กูเหนื่อย กูเมื่อย กูล้า กูต้องการเครื่องบิน เฮ้ย มึงนี่พูดไม่รู้เรื่องนะไอ้หัวล้าน กูไม่มีเครื่องบินโว้ย มึงว่าใครหัวล้านวะ เฮ้ย มึงว่ากูเด้อ กูก็พูดกับมึงอยู่ กูก็ว่ามึงอะสิไอ้โง่ พี่ เครื่องบินมันจอดตรงไหนอ่ะลูกพี่ งั้นเอาอย่างนี้ มึงอะเครื่องบินไม่ต้องเอา รถเมล์มึงก็ไม่ต้องเอา มึงนั่งมอไซค์วินเอา ไป มาเถียงกันอยู่ได้ หลบไป หลบไป ใครเอามือมาสะกิดวะเฮ้ย เถียงกันอยู่ได้ เครื่องบินไม่มีเครื่องบินอยู่ได้แหละ คนจะไปนะ เฮ้ย เหล่านั้นใครวะนะ สวยน่ารักจริงเลยนะ เฮ้ย แกไม่รู้จักเลย เถ้าแก่โรงเตี๊ยมเว้ย โอ้ย ตัวหอมน่าดูเลย เฮ้ย นี่ขนาดเถ้าแก่ยังสวยขนาดนี้ แล้วลูกน้องจะสวยขนาดไหน เฮ้ย คิดแล้ว เฮ้ย พวกแกไม่เคยได้ยินฉายานั่นหรอวะ ที่เขาบอกว่า The Queen of the King อะ ฉายาของเถ้าแก่เนี้ยเลยนะเว้ย เฮ้ย ยิ่งข้าได้ฟังฉายาแล้ว ข้านี่อยากไปโรงเตี๊ยมขึ้นมาทันทีเลยว่ะ เฮ้ยเพื่อน โอ้ย คึกเว้ย <laughs>
แล้วนี่พวกแกจะมาเถียงเรื่องเครื่องบินกันทำไมฮะ พวกแกก็ขึ้นยานอวกาศไปซิ
เถ้าแก่มึงจะบ้าหรือเปล่า 500 เมตร มึงให้ขึ้นยานอวกาศนี่เลย เฮ้ย อีเถ้าแก่ ก็อีกแค่ 500 เมตร มึงจะขึ้นเครื่องบินทำไมแล้วฮะ เฮ้ย อีเถ้าแก่ กูจะไปแค่โรงเตี๊ยม กูขึ้นเครื่องบินก็ดีแล้ว มึงให้กูขึ้นยานอวกาศเลย มึงจะบ้าหรือเปล่า
โอ้ย เจอพวกพูดไม่รู้เรื่อง ไปดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว บายบาย